แอม มาถึงก็มีเสียงรถเลย <laughs> แอมสวัสดีครับทุกคนสวัสดีนะครับโฮ่งโฮ่งยินดีต้อนรับนะครับผมคือทีนั่นเองนะครับผม T หมาป่าบลูเบอร์รี่นั่นเองนะครับแล้ววันนี้นะครับผมตามชื่อคลิปเลยนะครับอาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยอันนี้ไม่เกี่ยวกับชื่อคลิปนะครับ <laughs> ตามชื่อคลิปก็คือเมื่อผมเป็นผู้เล่นใหม่ใช่ไหมครับผมก็จะลองแบบว่า ลองสร้าง ID หนึ่งที่ไปเป็นผู้เล่นใหม่แล้วลองไปไลฟ์ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างอยากกลับไปนึกถึงอารมณ์เก่าๆตอนที่แบบเป็น player ใหม่ๆอะไรเงี้ยครับผมเป็น <laughs> คนที่แบบไม่มีผู้ติดตามอะไรเลยแบบนี้ครับแล้วลองไปไลฟ์ดูว่าจะมีคนมาพูดคุยกับเราเยอะไหมเราจะได้เห็นมุมมองของแบบว่า คนที่เพิ่งเล่นว่ามีคนดูเยอะหรือเปล่าตอนเล่นแรกๆนะครับลองไปดูกันเลยเดี๋ยวก่อนอื่นผมก็จะไปสร้าง อวตารสร้าง ID ก่อนนะครับไปดูกันเลยโฮ่งโฮ่งควร โฮ่งโฮ่งเอาละครับผมนี่ก็เป็น ID ที่เพิ่งสมัครมาเลยนะครับผมเป็น <laughs> เพื่อให้ได้รู้เลยว่าอันนี้คือแบบ ID ผู้เล่นใหม่จริงๆนะครับก็คือเหมือนแบบว่าเราจะแบบว่าผู้เล่นใหม่ก็ต้องสมัครใหม่ใช่ไหมครับไม่ได้เอา ID เก่าหรือคนเขารู้จักอะไรมานะครับอันนี้เป็น ID ที่คนไม่รู้จักอะไรเลยนะครับเราจะตั้งชื่อว่า ตุ้มแล้วกันนะครับชื่อว่าตุ้มนะครับผมตุ้ม ตุ้มจังตุ้มจังนะครับ ตุ้มจังตังไม่มีนี่แหละครับผมตุ้มจังตังไม่มีก็จะได้สงสารเรานะครับเขาจะได้แบบเผื่อเขาจะเห็นใจส่งของขวัญให้เราบ้างนะครับส่งให้ตุ้มจังของเราบ้างนะครับ next ไปเลยครับผมลิงก์กับทวิตไม่นะครับก็กด skip ไปอันนี้ก็ <laughs> อะไรก็ไม่รู้นะครับตอนนี้มันจะให้ follow บุคคลใหม่นะครับเราก็อย่าเพิ่งไป follow เลยเราจะไม่ connect กับใครทั้งสิ้นนะครับ <laughs> เราจะอยู่แบบสันโดษแล้วเราก็จะลองไปไลฟ์ว่าแบบนานเท่าไหร่ถึงจะมีคนมาดูนะครับอาจจะมีเสียงรบกวนบ้างมันก็ต้องขออภัยด้วยนิดนึงนะครับ เอาละครับผมระหว่างรอผมแต่งตัวอวตารนะครับอย่างวุ่นวายเลยนะครับผมแต่งตัวนานมากเนี่ยนะครับ ผมก็ขอพูดถึงคนใจดีแล้วกันนะครับผมคนใจดีที่วาด fan art มาให้ผมนั่นเองนะครับจริงๆก่อนหน้านี้ก็มีคนวาด fan art มาให้ตั้งมากมายเลยนะครับก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับแต่ที่เอามาให้ดูนี้จะเป็นผลงานของคนที่เพิ่งส่งให้เมื่อไม่นานมานี้นะครับผมนั่นก็คือคุณชิโร่นั่นเองนะครับผมคุณชิโร่ส่งรูปนี้มาให้ขอบคุณมากครับผมเป็นรูปที่สวยหล่อเท่เอ้ยสวยได้ไงเนี่ย <laughs> มันต้องบอกว่าหล่อใช่ไหมครับ <laughs> ขอบคุณมากๆนะครับแล้วคุณชิโร่นี่ก็ส่งมาให้ซะตอนกลางคืนเลยนะครับผมดึกมากไม่ยอมหลับยอมนอนนะครับขอบคุณมากๆเลยครับผมคนอื่นๆก็จะทยอยลงบ้างนะครับผมทยอยลงให้ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ ผมแล้ว <laughs> ก็ได้อวตารออกมาแล้วนะครับผมอวตารของตุ้มจังตังไม่มีนะครับผมนี่แล้วก็ถ่ายอวตารนะครับผมทำเป็นแบบถ่ายไม่ค่อยเป็นนะครับ ทำแบบถ่ายไม่ค่อยเป็นเพราะถ้าถ่ายเป็นเนี่ยเขาจะรู้ว่าแบบไม่ใช่ผู้เล่นเก่านะครับ <laughs> หรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับถ่ายแบบนี้เลยครับปกติธรรมชาตินะครับไม่ได้มี step การถ่ายอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับก็กดถ่ายมาเลยนะครับโอเคไปนะครับได้แล้วตุ้มจังตังไม่มีนะครับได้ถือกำเนิดขึ้นแล้วต่อไปเราไปดูเขาไลฟ์กันนะครับว่าจะเป็นยังไงครับผมไปรอดูกันเลยโฮ่งๆ ถึงเวลาที่เราจะไปทำการไลฟ์แล้วนะครับ นี่ผมก็ใช้เวลาทำใจมาค่อนข้างพอสมควรนะครับ <laughs> ผมทำใจที่จะไปไลฟ์แล้วแบบ ผมจะหลุดขำหรือเปล่าเนี่ยประเด็นเนี่ยผมคือถ้าผมทำอันนี้แล้วผมจะไม่เอาแล้วผมไม่เอาแล้วนะครับ ไม่ปลอมเป็นผู้เล่นใหม่แล้วนะครับผมไม่ไหวจริงๆนะครับเอาผมจะลองไปดูนะครับก่อนอื่นเลยที่ถ้าเราจะไลฟ์นะครับผมถ้าจะไลฟ์นะครับก็คือเห็นปุ่มข้างล่างไหมครับเนี่ยนะครับจะมีตรงกลางเนี่ยสามารถกดไปไลฟ์ดูได้นะครับส่วนถ้าจะดูกาชาก็ดูตรงนี้นะครับผมโอเคนะครับเราจะไปไลฟ์กันเดี๋ยวแต่ก่อนที่เราจะไปไลฟ์เราขอไป survey ดูก่อนนะครับ <laughs> ไปดูก่อนนะครับดูคร่าวๆตรงนี้ก็ไม่มีอะไรครับส่วนหน้านี้ก็จะเป็นหน้าพวกแบบว่า ให้เรากดเข้าไปดูไลฟ์คนอื่นที่แบบมันแบบว่าขึ้นมาบนๆหน่อยครับก็จะแบบเห็นได้บ่อยนะครับเห็นได้แบบเห็นเข้าถึงได้ง่ายแต่ถ้าไลฟ์ใครที่แบบยังไม่ได้ถูกดันขึ้นมาบนๆก็จะอยู่ล่างๆก็จะเห็นได้ยากหน่อยก็คือต้องเลื่อนลงไปหานะครับส่วนตรงนี้ก็ เป็นแบบเราอยาก collab กับใครก็กดจอยเข้าไปเลยครับเป็นไลฟ์ที่เขาเปิดให้ collab อัตโนมัติคือให้เรา random เข้าไปเลยก็ได้นะครับ แต่ว่ากดเข้าไป collab ได้เลยนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นคนที่เล่นเกมจะอยู่ในโหมดนี้นะครับแนะนำให้ใครที่จะฟาร์ม point นะครับก็ควรมาฟาร์มในโหมดนี้นะครับผมในโหมดเกมเนี่ยนะครับก็จะมีคนที่เขาเล่นเกมวาดภาพไว้เฉยๆนะครับผมแล้วเขาก็ ปล่อยไว้ให้เราแบบว่าเข้าไปฟาร์มได้นะครับเราจะได้ไม่ต้องเกรงใจมากเผื่อบางคนเขาพูดอยู่อย่างเงี้ยครับเราเข้าไปแค่ไปเอา point เฉยๆมันอาจจะรู้สึกแบบ รู้สึกไม่ค่อยโอเคอะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะมีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับเช่นเดิมนะครับไป อันนี้คือ newbie ซึ่งถ้าเราไลฟ์เนี่ยมันจะมาอยู่ในโหมดของ newbie หรือไม่ก็ new นี่แหละ2โหมดนี่แหละนะครับเราก็ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเราจะกดไปที่ไลฟ์นะครับเสียงรถเนี่ยมันก็ดังจังเลย <laughs> โอ้ยอ่ะ ทำใจก่อนเสียงที่ผมจะใช้นะครับ <coughs> ยังไม่บอกเดี๋ยวรอให้คนเข้ามานะครับ เดี๋ยวไปพบกับเสียงผมที่ผมจะใช้กันนะครับ เอาเป็นว่า กดไลฟ์ครับผมเพื่อเป็นการไลฟ์นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับผมถ้าใครไปเปิด Random Collab ไว้อะจะทำให้ตรงเมื่อกี้คนสามารถจอย Collab เราได้โดยที่ไม่ต้องขออนุญาตเรานะครับ เพราะฉะนั้นเราปิดไว้ดีกว่านะครับ กันคนที่มา collab มั่วๆแล้วอาจจะเกิดความวุ่นวายนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการสอนไปด้วยนิดนึงนิดเดียวจริงๆนะครับ <laughs> ผมก็ไม่ได้แบบเล่นอะไรเก่งรู้อะไรเยอะหรอก เพราะว่าผมก็แบบเท่าที่รู้เท่านั้นแหละนะครับ ส่วนตรงนี้ก็พวก collab เราจะเปิดไหมหรือจะปิดก็ได้ แต่ถ้าเปิดก็มีให้เลือกว่าเปิด 3 ช่อง หรือจะไม่เปิดเลยอะไรเงี้ยครับ งั้นไม่เปิดเลยดีกว่านะครับ ทำเป็นว่าเราตั้งค่าไม่เป็นแล้วกันนะครับ <laughs> ชื่อไลฟ์ตั้งว่าอะไรดีครับผม ชื่อไลฟ์ตั้งว่าสวัสดี สวัสดีค่ะไม่เอาครับ สวัสดีกาสวัสดีกา <laughs> สวัสดีกา โอเคนะครับ เริ่มไลฟ์กัน สตาร์ทที่ ไปกันเลยครับผม แล้วผมจะตัดเป็นช่วงๆนะครับ โอเคไหมเอ่ย โอเคไหม <laughs> ปิดไมค์ก่อนนะครับ เพื่อความแบบสะดวก เขาก็จะถามว่ากดเพื่อเล่นเกมนะครับ กดเพื่อเล่นเกมก็ได้ แล้วเขาก็จะบอกว่าระบบได้เข้ามาแล้ว มันก็จะแนะนำมานะครับ ว่าแบบวันนี้เป็นยังไงบ้างทักทายกับคนดูของคุณสิอะไรประมาณนี้แหละนะครับผม ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็ที่เหลือก็รอครับผม ผมก็จับเวลาไว้แล้วดูว่าคนมาเมื่อไหร่เดี๋ยวไปเจอกันครับผม ก็จะตัดเอาไว้นะครับ เฮ้ยทุกคน ทุกคน <laughs> มีคนเข้ามาแล้วครับ โอ้โห ไม่นะ คือแบบว่าทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ผมไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะ ขอบคุณนะครับ ผมจะเปิดไมค์คุยกับเขานะครับ คนไทยมาแล้วอันนี้แหละ <laughs> คุณโปโป้เดี๋ยวก่อน <laughs> คนไทยมา เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับทำใจก่อน
สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ค่ะ คุณโปโป้เหรอฮะ สวัสดีนะคะ เฮ้ย คนไทยด้วย เมื่อกี้คน ต่างชาติมาคุยกับหนู หนูคุยไม่รู้เรื่องเลยค่ะ คุณเป็นคนไทยใช่ไหมเอ่ย หนูชื่อตุ้มนะคะ ตุ้มจังตังไม่มีค่ะ ชื่อจริงๆของหนูเลยนะเนี่ย แต่หนูไม่อยากเปิดไมค์บ่อยเพราะว่า หนูขี้เกียจดัดเสียงนะคะ พี่เสียงเหมือนผู้หญิงมากเลย เอ้า ก็พี่เป็นผู้หญิงนี่นา
Oh no!
พี่เป็นผู้หญิงนี่นา หนูคิดว่าพี่เป็นผู้ชายเหรอคะ หนูอยากขำสิ เดี๋ยวพี่ก็ขำตามหรอก ถ้าพี่ขำตามพี่จะต้องปิดไมค์ไปขำนะ เพราะว่าเสียงมันจะไม่เหมือนเดิมนะน้อง
<laughs> ปิดไมค์ไปขำแป๊บแล้ว โอ้ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลยอะไรเดีย นะครับ อย่างน้อยก็มี2คนแล้วครับผมมี2แล้วนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับผม
แล้วตอนนี้คือ เลิกเรียนกันแล้วเหรอคะ เอ๊ะ น้องโปโป้ยังอยู่ไหมคะ หรือว่าไปกันหมดแล้ว พี่ อะไรเหรอคะ พี่แบบตกใจด้วยทำไมเหรอ น้องเจออะไรเหรอคะ มาเล่าให้พี่ฟังได้นะ เจ็บคอไหม โอ้โห ใช่เลย พี่เจ็บคอมากเลยค่ะ น้องรู้ได้ไงเนี่ย แบบนี้นี่ต้องหาน้ำมาดื่มแล้วล่ะค่ะ พอดีพี่ไปเล่น แอปนี้แล้วแบบว่าไปเห็นเขาแบบทำเสียงน่ารักกันพี่ก็อยากทำเสียงน่ารักบ้าง ก็เลยดัดเสียงน่ะ เสียงจริงพี่น่าเกลียดกว่านี้อีกนะ
Wow.
อย่าให้พี่ทำเสียงจริงเลยนะคะ เป็นหมอดู อ๋อ น้องโปโป้เป็นหมอดู มันไม่ธรรมดาแล้วนะคะเนี่ย
Wow.
แล้วน้องโปโป้เล่นแอปนี้ได้นานหรือยังคะ มันเล่นยังไงล่ะคะ มันมีแค่ให้เรามายืนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
Yeah.
มันไม่สามารถกระโดดโลดเต้นได้ใช่ไหมคะ
Huh?
มันเดินได้ไหม มันเหมือนมันจะเดินได้เลยนะ แต่พี่หมุนยังไงมันไม่มีปุ่มให้เดินให้ขยับเลยค่ะ หนูเล่นมา600 ปี โอ้โห เดี๋ยวก่อนแอปนี้มันมีนานตั้งแต่ดึกดำบรรพ์แล้วเหรอคะเนี่ย
Wow.
มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย พี่เสียงเริ่มแหบแล้วเห็นไหม เล่น600 ปีเลยเหรอ ใช่ค่ะ มีตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์แล้ว อ๋อ สมัยก่อนคือไดโนเสาร์เขามาเล่นกันใช่ไหมคะ ก่อนที่คนจะมาเล่น คือไดโนเสาร์เล่นมาก่อนใช่ไหมคะ ไดโนเสาร์ก็แบบมาพูดกันแบบนี้ใช่ไหม น้องอย่าขำสิ ใช่ อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่
แอมเอาเป็นว่าหยุดไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าดูจนจบอะครับคลิปมันค่อนข้างยาวนะครับ เพราะผมก็ไลฟ์ไปนานอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วไหนจะ render อีกเดี๋ยวมันจะ render นาน เพราะฉะนั้นไว้ดูตอนถัดไปแล้วกันนะครับ ผมจะตัดแยกเป็นตอนๆแล้วกันนะครับ ขอบคุณนะครับผมไว้เจอกันโฮ่งๆ โฮ่งๆเอาละครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับผมใครที่ชอบนะครับคลิปนี้นะครับผมก็สามารถกดติดตามผมได้ทางฝั่งนี้เลยโฮ่งๆฝั่งนี้เลยนะครับ <laughs> ส่วนใครที่อยากดูคลิปอื่นๆของผมก็ดูได้ทางฝั่งนี้เลยอีกฝั่งหนึ่งนะครับโฮ่งๆขอบคุณมากครับผมฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณมากครับโฮ่งๆไปแล้ว 3 2 1